ค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงต่างประเทศกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะข่าวบันเทิงต่างประเทศวันนี้นะคะ ไปที่เรื่องราวของหนุ่มหุ่นล่ำคนนี้เลยค่ะ Tyrese gibson นั่นเองที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวขออ้อนค่ะ อยากรับบท Green Lantern มาก ๆ เลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าทุ่มสุด ๆ เลยค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่าง Tyrese gibson นะคะ ที่ตอนนี้กำลังทำแคมเปญใน Instagram ส่วนตัวค่ะ อ้อนขอเป็นนักแสดงนำในโปรเจกต์ภาพยนตร์ Green Lantern ภาค reboot นะคะ ที่ทาง ดี ซี Comics ตั้งเป้าไว้ว่าจะฉายในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ Tyrese gibson นะคะได้โพสต์ภาพตัดต่อเป็นตัวเขาในมาดซูเปอร์ฮีโร่ Green Lantern นับ สิบ ภาพค่ะ ข้อความเชิญชวนด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยแหละเหมาะสุดในการที่จะมารับบทนี้ พร้อมกับเขียนข้อความและก็สโลแกนของเรื่องในเกือบจะทุกๆภาพเลยนะคะว่า In brightest day in blackest night no evil shall escape my sight let those who worship evil might beware my power Green Lantern's light เพื่อเป็นการประกาศต่อแฟนๆนะคะว่าเขาเอาจริง และอยากรับบทนำในหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ไทริสยังโพสต์ข้อความท้าให้แฟนๆทำภาพกราฟิกตัวเขาในมาด Green Lantern ออกมาเยอะๆค่ะ แล้วก็แท็กเขามาด้วยนะคะ เขาจะนำมาโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัว พร้อมกับให้เครดิตเจ้าของภาพด้วย ซึ่งก็มีแฟนๆทำภาพของเขาออกมามากมายเลยค่ะ แม้ว่ากระแสบางส่วนอาจจะคิดว่าเขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ perfect ในการที่จะรับบทนี้นะคะ เพราะว่ากว่าที่หนังจะได้ฉายเนี่ยเขาก็มีอายุปาเข้าไป สี่สิบ แล้ว ซึ่งอาจจะแก่เกินไปสำหรับบทนี้ก็เป็นได้ค่ะ แต่จากภาพที่แฟนๆของไทริสทำออกมานะคะ ก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่ามีแฟนคลับจำนวนมากที่อยากให้เขารับบทนี้ต่อจากไรอันเรโนลส์ค่ะ ที่เคยแสดงไว้ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่คำวิจารณ์ออกมาย่ำแย่มาก และอยากให้มีการนำกลับมาทำใหม่ให้ดีขึ้นค่ะ
The ring said it was a great responsibility. Responsibility? You?
โอ้ยหุ่นยังดีอยู่เลย
ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติโรเบิร์ตจะเอ่อดาวนี่จูเนียร์สามารถเป็นไอรอนแมนได้
เออ ถูกต้อง
เขาก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะ
คุณต้องไปเขียนอย่างนี้ในไอ จี เลยนะ
เออจริง
เขาคงจะแฮปปี้เลยทีเดียวเออ
ถูก